วันนี้มาเสร็จจาก ไปทำกับข้าวนอนบ้านเพื่อนแล้วนะอาบน้ำอาบได้นะครับตอนนี้ แวะมาร้านตัดผมลาว เอฟ ซี แวะร้านตัดผมบิด ไปเห็นว่าร้านตัดดีร้านนี้เดี๋ยวก้าวไปเลยไปนู่นดูนะครับ ไป เอาแวะก่อนเนอะได้เลยได้เลยอย่ารูปนะ
เอออย่ารู้
เดี๋ยวแวะก่อนนะแกว
อยากเป็นโอ้เลยบเรานี่
นั่นนะ
บ้านเลย
โอ้ ก็ก็ตอนนี้มาถึงร้านตัดผมร้านไม่ลาววันนี้มาลงร้านร้านไม่ลาว ต้องมาลงร้านไม่ลาววันนี้เออลองมาเลยว่าวันนี้จะเด็ดไม่เด็ดเนี่ยวะที่มันว่าเด็ดนะตอนนี้อยู่หน้าหน้าโรงเรียนได้ไหม
นี่นายก่อนปิ๊งกับ
หน้าโรงเรียนกวนปริงกับ เอฟ ซี นู่นเดี๋ยวเลยให้เลยร้าน ทางขวามือนี่ไปกันตัง ซ้ายมือผมนี่ไปในเมืองกับ เอฟ ซี ในเมืองอ่าเดี๋ยวเข้าไปชมใน ร้านนะครับเดี๋ยวเข้าชมในร้านนะครับ เอฟ ซี นี่บรรยากาศไม่ต้องกลัวตรงข้ามหน้าโรงเรียนเลยนี่ตอนนี้มา เดี๋ยวระวังรอตัดผมเดี๋ยวมากินน้ำกาแฟก่อน กาแฟก่อนเอานอนไม่ได้กินกาแฟดีก็เดี๋ยวกินข้าวที่บ้านปักพวกเลยก็ตอนนี้ก็มันกินกาแฟก่อนเรามา
ไม่รู้
ไปดูอันนั้นเรามี น้องนั่นจะคนมึงโอ้มันก็มันเต็มมันก็ลบ เออ วันนี้แสดงเดี๋ยวไปร้านตัดผมเราที่ตามข้าวห้องร้านเจ้าร้านบุรี เออเออขอโทษนะ วันนี้มากำลังไม่เอานี่นะ
ถูกไหมมาถูก
ไม่เป็นไรนั่นแหละมา
นะ
เออ
ไม่ไม่ไม่ได้เก่งนะ
ได้แบบเดียวก็ได้
แต่ป่านนี้ไม่รอแต่เลยแต่ตู้ตรงเลยก็ต้องอยู่
ไม่อากาศร้อนนะเลย โอเคเลยนะ
แต่ตรงกันด้วยเชี่ยเรายิงเลยเราไม่ตั้งตัวไป
ได้ไหม
ไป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 
เออ ผมมองอยู่ทุกคนยาช่วงปีเนาะ
ได้ได้ได้
จับปู
ก็ได้เป็นกัน
จะจะตายลงเลยลงเลยจับว่าจับปูจับปูดำเลยนะที่
อะไรที่
เออจุดแต่การนี้จะไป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 กัน ผมบังเวลาลงลงเลยเนาะลงไปจับจับปูจับปูเนาะไอ้โอ้ที่มันลงไปเลยที่มันลงไม่ได้เบี้ยไม่ทำเลยที่ทำก็เราได้ล้าง อ่าเหมือนปั่นควายไปได้สามร้อยห้าร้อยนั่นเหมือน
แต่ควายกรุงเทพ
เออเคยตัดแล้วไปห้าร้อยน้ำปั่นควาย
อืมกรุงเทพไหม
กรุงเทพ
ด้านบนปาตรงนี้ ตัวตัว
จะนอนอะไรด้วย
ไม่ต้องอะไรหรอกเออไม่ต้องอะไรหนึ่งนะถ้าวุ้นเราก็ช่วยยังไงนะ
ช่วยหลายช่วยโอ๊ะนะก็มึนนะ
เออ
ช่วยให้มันบางๆนะยามจีได้มาแล้วนี่
ไม่ว่าเราไว้เลยรู้ที่มัน
ช่วยลูกเยอะ
เออเลยรู้พอไม่ต้องเราช่วยน้อยๆพอ
เดี๋ยว
เดี๋ยวไปใต้วิดีโอ มานี่ก็มีใต้คลิปอยู่
มันเลยแต่เดินก็แต่ว่าโลกอะตามนั้น
ครับ
เราตาม กันกันโตไปนี่ครับต้องใจเลยนะ
นี่การทุกคนคุยงาน
ที่ตัวเรามือมือมือจะไปรักเลยวะ
เออ โอเคเลยเพื่อนนะ
เดี๋ยวตัวเดียว
เที่ยงที่เราไม่ดีออกไปบางตัดมัน ตัดเลยเราไป
กูรู้กูรู้นะเออแล้วก็อาจารย์เรา
เออเลยครับนาย
วันก่อน ลูกกาเรื่องแบบว่าได้เล่งโต๊ะ
เออ ได้เล่งโต๊ะ
ได้เล่งโต๊ะ
ยอดตักมาแล้วนะ
โย เออบื้อบื้ออะไรกันอยู่มาแล้ว
เออ
จริง
อืม วันนี้ผมลง จริงผมลงอย่างนี้กันแล้วมันเร็วนะผมเลื่อนกันต้นกันต้นนี้ ไปเดี๋ยวเราได้ โอเคครับนี่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับได้ทรงหล่อๆนะครับ เอฟ ซี นี่มาได้เลยนะครับร้านนี้อยู่หน้ามหาลัย
โรงเรียน
โรงเรียน
ควนปริง
ควนปริงครับโรงเรียนควนปริงนะครับ ได้ได้เลยครับมาร้านนี้ก็โอเคเลยครับ ได้มาตัดประจำครับใครที่สนใจก็มาได้เลยนะครับมาได้ ได้หล่อๆเลยไหม อ่านี่มาได้แล้ว นี่ได้โล่เลยไหมนี่ครับ
ได้โกคนนั่งคนเรา
โอ้นี่ครับ นี่ควักจองด้วยนะ
เรา ครับผม
อ่าไป
ครับ
บ้านกวนไหม
อ่าบ้านไหนกวน
อ๋อไปบ้านในกวนนะครับนี่ครับร้าน
ครับ
เนี่ยอยู่ในร้านเนี่ยร้านน้องก็ครับอยู่หน้า ร้านน้องก็ครับ เอฟ ซี อยู่หน้า โรงเรียนนะครับโรงเรียน โรงเรียนกวนปิงกับ เอฟ ซี นะครับโรงเรียนกวนปิงตรงขวามือผมไปกันตังนะครับ ก็ซ้ายมือไปทับเที่ยงนะครับเนี่ยร้านนี้เลยครับตัดผม เนี่ยอยู่ติด ติดป้ายจุดนี้เลยนะครับนี่ร้านนี้เลย นะครับนี่ โอเคไปก่อนนะครับ
รถมารถมา
ครับได้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดินทางไปเมืองตรังต่อนะครับ ท่านผู้ชม เอฟ ซี ตอนนี้ก็ได้เลยครับส่งผมใหม่เลยนะครับวันนี้โอ้ยมาเจอร้านแบบ ธรรมดานะครับร้านธรรมดาเพิ่งเปิดใหม่นะครับแต่น้องเขาเปิดสองสาขาครับ เอฟ ซี เขาเป็นครูสอนอยู่ด้วยนะครับเป็นครูสอนอยู่ เป็นสิบยี่สิบปีครับท่านผู้ชมก็เป็นครูแล้วก็เขามาเปิดอีกร้านหนึ่งหน้าควนปริงนะครับหน้าโรงเรียนควนปริง ก็มาอุดหนุนได้เลยนะครับมาโอ้โหนะครับทางไป อำเภอกันตังนะครับอยู่หน้าอยู่ตรงข้ามโรงเรียนเลยนะครับอยู่ติดกับ สี่แยกไฟแดงมอ แล้วก็อยู่หน้าโรงเรียน ควนปริงเลยนะครับท่านผู้ชม เอฟ ซี โอ้โหนี่ครับได้ทรงหล่อๆทรงที่ ได้ใจทรงที่ตั้งใจไว้นะครับท่านผู้ชมโอ้โหสุดยอดเลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ขอบคุณที่รับชมแต่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กับช่องด้วยนะครับแต่อย่าลืมนะครับว่า เข้ามาอุดหนุนน้องก็ได้นะครับราคาพิเศษนะครับแค่ ร้อยเดียว กับแปดสิบบาทครับแปดสิบบาท แปดสิบก็ร้อยหนึ่งอยู่ประมาณนี้นะครับ แต่ร้อยเดียวนะครับนี่ ร้อยนึงก็ได้ทรงหล่อๆเลยนะครับท่านผู้ชม นี่โอเคเลยนะครับ คลิปนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ